แล้วตอนนี้ชุดจับอยู่ไหน
ไม่รู้กำลังพารถมางงแล้วสิค่าปรับเลยจับแล้ววะ
คือไปตามจับเขาถึงทางด่วนนะนะ
นี่เขาไม่โทรกันได้ไงเนี่ยเสียค่าปรับไปแล้วอะ
อืม
งง
อฝองงวาย
แล้วอยู่ดีมันได้ปอฝอมาล่ะ เออ
จริงทักซี่นี่ปิดยังไง
แล้วนี่ก็จะกลับไปนอน
ไปรับบทเอ็ม ซี ไปเดี๋ยวถือกล้องให้
ถ้าไม่มีเหตุอะไรเอาปอฝอมาอยู่ในสอนอ
นั่นเลย
ไม่กินข้าวเหรอพี่
ตอนนี้นะคะสถานการณ์ก็คือทางทีมผู้จัดงานม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์อ่า มีรถถูกควบคุมค่ะเพราะว่าปิดบังป้าย
เอาแค่โลสองเอาแค่
ปิดบังป้ายทะเบียนแต่เราก็มาจ่ายค่าปรับเรียบร้อยแล้วเนี่ยโชว์ใบเสร็จจ่ายค่าปรับเรียบร้อยชื่อเซ็นห้าร้อยบาทแต่เขาก็ยังไม่ปล่อยรถเราค่ะ
ห้าร้อยบาท
ตามไปจับที่ไหนก็ไม่รู้
รู้ให้นั่งคนละคันคนละคันมาเลยที่ไปล้อมจับ เออนั่นก็เสียค่าปรับ โทรถามแล้วพี่เขายึดโทรศัพท์ด้วย เขาเล่นอะไรก็ไม่รู้งง
ได้เดียวอ่ะ โอ้พี่เดียวอ่ะ ไม่ไปล้อเลียนเขา
เราก็มารอให้อ่า ให้ทางเจ้าหน้าที่นะคะปล่อยรถของรถของเราที่เข้าร่วมงานวันนี้งาน งานม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์ที่จัดหน้าหอศิลป์ หน้า เอ็ม บี เค นะคะ
เกี่ยวกันหลายรอบแล้ว
เอ้า
ไปชนกัน
ถ้าเพิ่งละ
ทางทีมงานผู้จัดก็จ่ายค่าปรับเรียบร้อยมีใบเสร็จเรียบร้อยโชว์ให้เขาเรียบร้อยเขาก็ยังไม่ปล่อยไม่ปล่อยรถให้เราสักที
เรื่องเจคดีเล็กมากแต่ว่าเอาพอฟอมาเต็มเลย
เอาอยู่นี่ไม่ต้องมา
อ๋ออยากให้ดูนี่คอฟอเต็มไปหมดเลย มีข้างในอีกค่ะมีข้างในอีกแต่คดีนิดนึง คดีแบบเท่าเนี้ย ดูตามดูตามแบบค่าปรับดูตามจำนวนค่าปรับก็รู้เรื่องแล้วว่าคดีเล็กน้อยเลยเอาคอฟอมาเต็มสถานีทำไมไม่รู้เหนื่อยพี่เขาอีก
ถ่ายรูป
ไม่หลับไม่นอนกัน
ไม่เจอนานแล้ววันที่เจ็ดต้องเจออีกแน่เลย
นี่คุณอั๋วจุฑาทิพย์สิริขันธ์ <laughs> ยิ้มหน่อยวัยรุ่น <laughs>
เฮ้ยมันเบลอร์อะ
ก็เป็นถ่ายทอดสด
เอาที่คอสอเป็นเครื่องมือ
รอรอรถเรานะคะ ให้ถูกปล่อย ซึ่งรถเราตอนนี้ก็ไปถูกจับที่ไหนก็ไม่รู้
บนโทเว
โอ้บนโทเวอีกต่างหากถ้าไปตามจับเขาบนโทเว มีคนบอกว่าเสียงแอดมินน่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ ตัวจริงก็น่ารัก ตามรถเราให้หน่อยนะพี่ขา ไม่เปิดเผยชื่อแอดมินนะครับ <laughs> ติดตามเพจเราไปเรื่อยๆ รักแอดมินก็ตามเพจแอดมินไปเรื่อยๆค่ะ
คนดูคนนะ เขาหมายถึงอัวเปล่า เขาเรียกว่าอัว
ไป รอรถอยู่ แล้วเนี่ยเราจะโดนเคอร์ฟิวกันหรือเปล่าพี่
แล้วหัน
ผมนอนเนี่ยแหละเคอร์ฟิวแล้วผมไม่ผ่านกฎหมายพี่
ผมนอนเนี่ยผมนอนเนี่ยไม่มอไซค์ผมอยู่ข้างในด้วยพี่ พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มอไซค์ผมอยู่ข้างในนะ บอกพี่
พาไปดู พาไปดูคอฝอข้างใน อ้าวขอโทษค่ะ
มอไซค์อยู่ข้างในอ่ะ เอามอไซค์ออก
ไม่ได้พาไปบุกนะ
โอเค
พี่ พี่เจษ ขอน้ำหน่อยหิวน้ำ
ผบครับผบสิครับมอไซค์ผมอยู่ข้างในนะครับ
เฮ้ย
ไม่พี่คอฝอไม่เกี่ยว
ตำรวจเหรอปทุมวันเหรอ
อืมพี่คอฝอก็ทำตามหน้าที่
เราสื่อสารกันไม่รู้เรื่องอีกแล้ว
นี่น้องแบบของของหลังเต็มเลย
พี่บอยพี่บอย
ว้าว
พี่บอยเขาจากที่ไหนโกทางด่วนใช่ไหม
บนทางด่วนกำลังลงมา
ทำไมถึงต้องเอาขอฟอมาล้อมโรงพักด้วย แล้วทำไมเข้าไปไม่ได้
เหมือนเขามารอเราเลย <laughs> นึกว่าเราจะเอาคนมาเหรอ มาไปมา
ใช้พี่คอฝอเป็นเครื่องมือ
เอาหลักฐานมาให้ดูเฉยๆว่าจ่ายค่าปรับแล้วไม่ได้จะสร้างเรื่องอะไรเลยครับ
อ๋อ
ต้องแบบกลั่นแกล้งประชาชนเอา เด็กไม่มาแต่มือเปล่า
พี่การทนายของทนายของเธอใช่ไหม โอเค แต่ว่ามันรับไม่ได้อะเรา มันไม่มีคนอะไรก็ตัดไปก่อน
หน้าวันนี้สื่อเยอะแยะเลยป่ะ
เดี๋ยวค่อยโทรกลับ
ปทุมวัน งวดที่แล้วปาแก๊สน้ำตาใส่แม่ฉันยังไม่ขอโทษเลยนี่
โอ้
ฮัลโหลพี่ท็อป
ผมต้องเอาชุมชน เนาะ
ก็หนูขายของรอบที่แล้วที่ที่มีการที่มีใช่หนูว่าอยู่ในคลิปที่ว่าที่ให้ไปขอขอไปขอโทษไงแม่หนูขายของอยู่ก็ปาแก๊สน้ำตาเข้าไปซึ่งเราไม่ได้มาเป็นม็อบชุมนุมอะไรนะพี่หนูอยู่ข้างหลังนี่แหละใช่ ใช่
Interview
รถเป็นรถเครื่องเสียงรถที่เรา
เดินมาที่เนี่ยแหละเออ ก็ก็ปาปาน้ำตาไป
อ๋อ วันที่เดินจากแยก
ไปอยู่ตรงร้านพี่อ่ะ
ก็เสียค่าปรับ แล้วยังไปจับ
เนาะ
หรือเขาเสียค่าปรับไปห้าร้อย
ใช่ค่ะแล้วเอากลับเลยเรียบร้อยยอมปล่อยมาแล้วรถก็ยังไม่ถึง
ใช่แล้วยัง ยังกลับไปจับรถ
รถก็ยังไม่ถึงสอนอปทุมวันด้วยอยู่ตรงไหนไม่รู้
แล้วรถอยู่ไหนอะพี่ตอนนี้ยึดไว้
เขากำลังเอารถมา
ไม่รู้ด้วยว่ามานี่เลย
เออ
แล้วทำไมต้องเอารถมาถึงนี่ถึงจะปล่อยเหรอคะ
เขาบอกว่า มาเขาพามาที่สน
อันนี้หนูไม่รู้กระบวนการ
ตำรวจที่แต่ก็เป็นสนปทุมวัน
สอนอต้นทาง
อ่าก็ต้องพามาถึงสอนอ
ใช่พี่
ไม่มีสิทธิ์
แล้วทำไมแล้วทำไมระบบมันถึง <laughs> อะไรยุ่งยากอย่างนี้
ใช่
พี่บอยเป็นคนเสีย
ก็ต้องไปถามพี่ที่บขว่าเขามาเฝ้าอะไร
พี่บอยอยู่
สงสัยเขากลัวเหมือนวันที่เราเดินมาหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่มีรอแค่รถเครื่องเสียงแต่ว่าตอนนี้มีพี่บอล
เขาล้อมไว้หมดเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย ขอเต็มที่เลยไม่มีแต่ตำรวจ
จะล้อมทำไมมากันแค่นี้
แล้วก็สารยา แล้วก็พี่หัว
นี่เราไม่ได้ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะแล้วพวกเรามาเสียค่าปรับนะครับ
เออ
ใช่ค่ะ
ไม่มากันอยู่กี่รอบเย็นๆ
ป่าเดี๋ยวเราก็นอนโรงพักไปไหนไม่ได้
อืม
อืม ไม่ได้ขายอะไรมาดูเขาเนี่ย ให้มันจบที่รุ่นเราเกิดมาลูกก็ลำบาก กว่าลูกจะโตอ่ะลำบากหนี้สินโอ้ย เยอะแยะหมด
หนี้สินไม่พออยู่เกิดมาในรัฐบาลอย่างนี้อีก
ใช่ ใช่รัฐบาลโง่ไม่ว่าวัคซีนยังเหี้ยอะไรทุกวันเนี้ย คนตายเนี่ยเนี่ยนอนตายกันวันสองวันอ่ะจัดฉากว่าถึงก็ตายนอนชัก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  พอดีสอนอมันก็แบบจับมาเลยรู้จับทั้งสองหลังจับมาเลย มันทนไม่ไหวอ่ะเออ ผิดอะไรเหี้ยอะไรวะ
ข้าวพี่ไม่กินข้าวเลย
ไม่เอาค่ะไม่เอา
หนูยังไม่ได้กินข้าวเลยอ่ะ
เอาเก็บไว้เก็บไว้
ขอข้าวมันไก่
ข้าวพี่ไม่รู้
ขอข้าว เนี่ยรบกวนพวกทีมงานกันข้าวก็ยังไม่ได้ซื้อซื้อไม่ทันงานจบก็ปาเข้าไปทุ่มครึ่งแล้วข้าวก็ยังไม่ได้กินกันเลย ต้องมาลงพักกันอีก
ไม่เป็นไรตัวเองที่อยู่นี้บ้านอยู่นี้
เตรียมนี้ว่ารู้ที่เรียน
อะไรกันก็ไม่รู้
เขากำลังมาเนี่ย เออ
ก็บอกว่า
ที่ต้องติดต่อได้
ก็เดี๋ยวรอดูว่ารถเครื่องเสียงจะมากี่โมง
ยังที่ต้นทางเลย
ขอโทษนะครับอันนี้ไลฟ์จากช่องทางไหนครับผม
อ่าศาลายาเพื่อประชาธิปไตย
ระยะ
ครับผม
ตอนนี้ไม่ตัวข้างใน ตำรวจไง
มาตรการเบียดเบียนคน
ตำรวจไม่ดีโอโล่อย่าเป็นนะเป็นตำรวจลำบากเพราะแม่ค้าแม่ค้าอย่า
จะทำมาหากินจะกินข้าวยังไม่ได้เลย
เราเอาลำโพงเจ
อ่าเรารวยเราเป็นอย่างนั้นเรารวย
บี แอลอยู่ไหนอะ อยู่บ้านเหรอ
สำหรับ ผู้เข้าชมที่เพิ่งเข้ามา ผู้เข้าชมที่เพิ่งเข้ามานะคะ อ่าตอนนี้ทีมศาลายาเพื่อประชาธิปไตยอยู่ที่ อ่าสถานีตำรวจนครบาลปทุมวัน เพราะว่าวันนี้เราเป็น ทีมผู้จัดงานม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์ร่วมจัดงาน ใช่ใช่ร่วมจัดงานแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วเกิดเหตุที่ว่ารถ
ไม่มีกฎหมายกฎหมายมัน
ของทีมงานนะคะ
เราทำอะไรก็ได้
ถูกควบคุมตัวไปทั้งทั้งที่เราจ่ายค่าปรับแล้ว ต้นเหตุก็คือมาอ่ารถปิดบังทะเบียนเพื่อความปลอดภัย แล้วเราก็ได้ใบสั่ง เราก็ทำตามใบสั่งจ่ายค่าปรับตามใบสั่งเสร็จเรียบร้อยมีใบเสร็จ ทุกอย่าง แต่ก็ยังไม่ปล่อยรถ รถอยู่ไหนก็ไม่รู้ยังไม่ถึงนี่มีใบเสร็จ
นี่การยู เอฟ โอ
ให้ดู มีชื่อเรียบร้อยเซ็นเรียบร้อยค่ะ รับเรียบร้อย
รอรอแป๊บนึงรอรอ ไอ้อยู่ไม่หามันไม่หา
แต่ก็ยังไม่ได้รถคืนนะคะ
เองมาก่อน ไลมอน เนี่ยนะเฮ้ยเตรียมเอามันปิดตรงนี้คืนนี้อีกแล้วเนี่ย
นี่ค่ะพี่บอย
เดี๋ยวพอสามทุ่มปุ๊บก็ไอ้นี่
ขั้นตอนของเขาอ่ะพี่เพราะว่าช่วงนี้
ข้างในสน.ปทุมวันก็มีคอฟออยู่
เดี๋ยวไปขนคนมาก่อนรอแป๊บนึง
เหมือน ข้างหลังก็มีนะคะมีมีม้าเร็ว
เออก็
มีม้าเร็วจากมวลชนมาบอกว่าข้างหลังก็มีคอฟอ
ปาเข้าไปอ่ะ
ข้างในก็มีคอฟอเยอะแยะเต็มไปหมดเลย สน.ก็ใหม่อยู่นะ
เบิกอะไรเสียเองเสีย
จะบอกว่าข้างในใหม่มากเข้าไปแล้ว ทีมงานก็ เพิ่งกลับมาจาก หน้างานนะคะเคลียร์
ปลาก็ยังไม่
ขยะใช่เคลียร์ขยะเคลียร์นู่นเคลียร์นี่เคลียร์ของเสร็จแล้วเราก็ได้รับแจ้งมาว่ารถถูกควบคุมไปเราก็ต้องมาสอนอ ข้าวก็ไม่ได้กินเพราะร้านก็ปิดหมดแล้วเพราะมาตรการห่วยแตก
มันเอา energy ด่ามาจากไหนเยอะแยะวะ
เออ เป็นจิตวิญญาณ
อย่าแผ่วอย่าแผ่วอย่าแผ่ว
<laughs> ประเด็นก็คือรถออกจากพื้นที่ชุมนุมไปแล้ว แล้วเขาก็ตามไปควบคุมรถ ทีนี้รถอยู่ไหนก็ไม่รู้ แล้วเขาก็ต้องวนกลับมา สน.ปทุมวัน ทั้งที่เราก็จ่ายค่าปรับไปเรียบร้อยแล้ว ก็อะไรก็ไม่รู้ โอ้ย เหนื่อยนะเนี่ย ขอบคุณทางบ้านนะคะที่อ่าเป็นห่วงพวกเราแล้วก็บอกว่า ให้ระวังตัวกันเผื่อ เผื่อมันเอารถไปติด จี พี เอส เราจะเช็คให้ดีค่ะ เขาไม่ให้เขาไม่ให้ทีมเข้าไปข้างในแล้ว เพราะว่ากลัวทีมจะเข้าไปป่วน แต่ว่าเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูว่าคอฟอเยอะมาก คือ นี่ คอฟอเต็มไปหมดเลย เห็นแล้วโกรธก็ ขอนัดรวมตัววันที่เจ็ดนะคะ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ ทีมงานไม่ได้นอน คอฟอไม่ได้นอน ตำรวจไม่ได้นอน ไม่มีใครได้นอน แต่เราจะมาทำให้ชีวิตเรายุ่งยากกันทำไมเนี่ย ก็จะเปิดไลฟ์ไปเรื่อยๆจนกว่า แบตจะหมดหรือรถมาถึงนะคะ แล้วเราก็จะปิด <laughs> เพราะว่าแบตก็ไม่ได้ชาร์จ ออกมาจากบ้านมาจัดงานก็ไม่ได้ชาร์จแบต
แจ้งประชาชนเอามา
เขียนเป็นชิป อืม อยากกลับไปเรียนอีกครั้ง
รอ
ติดต่อไม่ได้ เออเรื่องอะไรจริง
โอ้ตามติดชีวิตสัตว์ป่ามีหนูอยู่ตรงนู้นกลางถนน
ไม่ได้รับโทรศัพท์โดนยึด ไม่รู้โดนยึดยังไง
หนึ่งกองกำลัง รอวันนะ เดี๋ยวปีศาจเห็นที่ถูกสาป
ตอนนี้มีอัปเดตอะไรบ้างไหมคะจากรถ ยังไม่มีเนาะ
แต่ power เขาดีนะ คนที่
เราก็ยังไม่ได้ยินข่าวอะไรจากรถเลย
พอเรียกรวมปุ๊บแม่งมา
นอกจากตอนที่ออกมา
ที่ฟังก็ได้
โชว์ใบเสร็จ
ก็
จ่าย
เพื่อนเขาน่ะ
ค่าปรับเรียบร้อยแล้ว ก็พี่ตำรวจเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาติดต่อประสานงานไปให้ทาง ทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่กับรถ แต่เราก็ยังไม่ได้ข่าวอะไรเลย
ก็แบบ เขาเขาบอกว่าคือเขาว่าสู้เรื่อง ให้แท็กซี่อ่ะ เข้าระบบในมาตราสี่สิบให้ได้ให้มาถึงมีให้มีรายได้
เออ
ให้มีสวัสดิการแรงงานแบบ แล้วก็คราวเนี้ย เหมือนพอช่วงเนี้ยมันโควิดรถมันก็จอดแล้วมันมันไม่มีที่จอดอ่ะ อืมเพราะปกติมันวิ่งมันก็แบบเขาไม่ค่อยซื้อที่จอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ต้องไปจอดแล้วต้องไปเสียค่าที่จอดโดยที่แบบไม่มีรายได้เลย
รถเขาก็ยังไม่ได้คุย ใช่ก็ไม่รู้
แล้วมีวันหนึ่งเขาเรียกรวมเหมือนเขาแบบเขาจะเรียกรวมที่หน้าทำเนียบเว้ย
ครับผมครับ ไม่ไม่เดี๋ยวผมจะได้ย้อนกลับไป
เขามีเรียกน้ำจิ้มไม่รู้ที่หน้าทำเนียบอยู่ไหนห้าร้อยคันอะมาดูแป๊บเดียว
ครับ
แป๊บเดียวห้าร้อยคันวันเดียว
ใช่ใช่เพราะมันใกล้จะสามทุ่มแล้วไง ครับผมครับ
เนี่ยแหละ
ครับผมครับ
ปีศาจเห็นที่ถูกสาปไว้ รอวันน้ำอบน้ำมนต์แล้วเรียกออก คนแม่งรักสงสาร พวกนี้ด้วย รถสิบล้อด้วย แม่งมีคลิปคลิปสัมภาษณ์ แบบว่าเออเขาเอาแล้วเขาไม่ไหวแล้ว เขาเสียค่าเช่ารถค่าอะไรเยอะแล้วเจ้าของเนี่ย ไม่ได้ซื้อรถไม่ได้อะไรเลยมีแต่ขายขายก็ที่เราเราไปทางถนนนะแล้วมีแท็กซี่มาคือส่วนหนึ่งมันเอามาจอด
เดี๋ยวขอ recap อีกทีให้กับผู้ที่เพิ่งเข้ามาชมนะคะ ตอนนี้ ศาลายาเพื่อประชาธิปไตยเป็นผู้ร่วมจัด งานม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์ที่วันนี้หน้าหน้าหอศิลป์นะคะ แล้วก็ รถคันหนึ่งของเราปิดบังป้ายทะเบียนเพื่อความปลอดภัย แล้วก็โดนใบสั่ง ให้มาจ่ายค่าปรับที่สน.ปทุมวัน เราก็จ่ายเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ารถก็ถูกควบคุมไป ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คืนค่ะ ยังไม่ได้ข่าวด้วยว่ารถไปไหน อันนี้คืออันนี้อันนี้เหตุการณ์รายงานสดค่ะ รายงานสดอยู่หน้าสน.ปทุมวันค่ะ ใครไม่ทันเหตุการณ์ไปดูโพสต์ก่อนหน้าที่จะไลฟ์ก็ได้นะคะ จะกระจ่างกว่าให้แอดมินอธิบายเองเพราะแอดมินบางครั้งก็ พูดเร็วไป <laughs> บริเวณ สน.ปทุมวันก็มีเจ้าหน้าที่คอฟออยู่นะคะ มีข้างในข้างหลังข้างหน้า ข้างบนข้างๆข้างหน้าข้างหลังพร้อมๆกัน ทีมงานก็มารอรถขอรถคืนเฉยๆค่ะไม่มีอะไรมาก เราแค่อยากรู้ว่ารถเราไปไหน จะทำอะไรกับรถเราอะไรอย่างนี้
เราดีเลย เราเบา เรา กูเนี่ยจะรอด
ตอนนี้เป็นถ่ายทอดสดนะคะ สถานการณ์ตอนนี้เลย นั่นรถปะคะพี่ นั่นรถปะ มีรถตำรวจมาทางนี้ใช่รถเราหรือเปล่า ใช่รถเราหรือเปล่า ใช่รถเราด้วยรถมาแล้วเย้
รักษากับขบวนเสด็จ
โอ้โห เปิดตัวอลังการว่ะ
มีขบวนเสด็จมาค่ะ
โห อลังการ
โบกมือ โบกมือขบวนเสด็จให้รถของทีมงาน
อลังการชิบหาย
อ่า
ดู
เลขสวยเนาะ
อลังการงานสร้าง อันเฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้คือตอนที่บุกจับก็คือมีเท่านี้เลยอะนะ
โบกมือ ไม่รู้เหมือนกันเขาไปอย่างนี้เลยป้าตอนที่เขาบุกจับรถเราอ่ะ
ตอนที่เขาไปจับเขาไปเขาไปอย่างนี้เลยป่ะ
คือไปอย่างนี้เลยแค่รถคันเดียวเพื่อรถคันเดียว
โอ้โห โอ้โห
นี่ค่ะภาษีของประชาชนภาษีของพี่ๆน้องๆที่ชมกันอยู่ตอนนี้
พี่ใช้ปาภาษีหนูได้คุ้มมากเลย
คุ้มป่ะคุ้มป่ะ คุ้มป่ะคุ้มป่ะทุกคนคุ้มป่ะ
ประทับใจ
นี่มีแบบ รถที่มีกล้องวงจรปิดอยู่ข้างบนด้วย
บินไปเสร็จอยู่กับพี่ว่ะ ค่ะ
โคตรพลัง
สุดยอดไปเลย
กูประทับใจจริงๆ
ยินดีที่ได้แบบรู้ว่า
ว่าภาษีเราถูกใช้ไปแบบนี้
เงินเงินที่จ่ายไปแต่ละปีนี่คืออย่างนี้โอเคเข้าใจรู้เรื่องปลอดภัยมาก
เห็นลำโพงเป็นปืนกลมั้ยเนี่ย
<laughs>
เห็นลำโพงเป็นปืนกลมั้ยเนี่ย
บริการดุจญาติพิทักษ์ราษฎร์ดุจครอบครัว
งอ ตั้ง bad voice ว่ะ แง่
ทำดีสามารถถ้าได้เลื่อนขั้นนี้ทำดีแล้ว
เขาจะคืนให้เมื่อไหร่ทางเราก็ไม่รู้ค่ะแต่รถมาถึงแล้วก็โล่งใจไประดับหนึ่ง อย่างที่บอกค่ะเรามีหลักฐานใบเสร็จ จ่าย ค่าปรับเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอารถไปทำไม แล้วเมื่อไหร่จะคืน แล้วทำไมต้องเป็นพิธีรีตองอะไรยุ่งยากเยอะแยะ
มาดูชุดมาดูชุดมาดูชุด
อุ้ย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  ขอดูหน่อยอะไรอะ
เย็ดแค่
อะไรอะ
เห็นลำโพงเป็นปืนกล
นี่รถเรา
ปังปังปัง
นี่คือเจ้าหน้าที่ที่ไปกับรถนู่นนี่ใช่ป่ะ
ที่ คนนั้น คนที่อยู่ตชดเนี่ย
อ๋อนู่นนู่นนู่นเจ้าหน้าที่ที่ไปกับรถก็คือ
ตายที่บอก ใหญ่
คนที่ใส่เสื้อพาวผมไม่
นู่นเขาอยู่ข้างใน ถ้าเกิดว่า
คนที่อยู่ตชดแล้วเราคุยกัน
อะไรผิดพลาดไปอ่ะแบบเราไม่ได้จ่ายค่าปรับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่คนที่อยู่
กลัวมากเลยว่ารถของเราจะไปตชดซะแล้ว
พี่คะพวกหนูยังอยู่ตรงนี้นะคะ
พี่หนูกลัวเคอร์ฟิวถ้าเกิดว่าจะไม่ปล่อยหนูกลับก่อนหนูขอใบผ่านได้เปล่า
พี่จำไงกับหนูเนี่ย คือกูอยู่
ข้าวหนูก็ยังไม่ได้กินกัน
ทำไมกูถึงเข้าไปในสอนอไม่ได้
เออนั่นดิโรงพักเพื่อประชาชน
เชี่ยพกปืนกลตำรวจพกปืนกลเว้ย
อุ๊ยศาลายารุนแรง
อุ้ย
ทีมงานจัดม็อบรุนแรงแฮร์รี่พอตเตอร์แม่งรุนแรง
โอ้ ย โอ้ย
โหเฮี้ยมากไอ้สัตว์โหปืนกล
ดูดูดู
ผมต้องมาเสียค่าปรับพี่
มึงจับรถเครื่องเสียงคันเดียวมึงใช้ปืนกล
มึงจับรถเครื่องเสียงโดยใช้ปืนกลน่ะ
แล้วผมงงมากเลย
อือหือ พี่ขอดูปืนหน่อย พี่ขอดูปืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอใกล้ๆหน่อยอยากอยากถ่ายให้เห็น
อ่าพี่
มีคน
นายพี่ ผมขอชื่อนายพี่ได้ไหม คือนายพี่มันคือใครพี่
อ่าสำหรับใครที่ไม่ทันนะคะก็คือว่าวันนี้ศาลายาเป็นผู้ร่วมจัดม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์เนาะ แล้ว <laughs> แล้วเรา เราก็มีรถอยู่คันหนึ่งของทีมงานนะคะที่ปิดบังป้ายทะเบียนเพื่อความปลอดภัย
ได้พี่ได้ผมก็เดี๋ยว
แล้ว รถคันนั้นก็โดนใบสั่ง ข้อหาปิดบังป้ายทะเบียนเราก็มาจ่ายค่าปรับตามธรรมเนียม แต่เขาก็ไม่ได้แบบปล่อยรถเราอ่ะเขาเขาตามไปจับรถเราทีหลังด้วยซ้ำไปควบคุมรถเราทีหลังบนทางด่วน แล้วเราก็ไม่รู้ว่ารถอยู่ไหน ค่าปรับนี่จ่ายเป็นเงินเดือนหรือเพชรดีกรีครับ <laughs>
อีเหี้ยรถหุ้มเกราะสองคัน กับ
กับทหารติดปืนกล
กับกับทหารติดปืนกลสุดยอด
ไม่ ไม่ไม่เหวี่ยงเลย
เพราะว่าให้เราประกันให้ตำรวจไปเลยจะได้แบบไม่ต้องไปส่งสถานีมาวุ่นวาย
ตอนนี้รถก็มาถึงสน.ปทุมวันอย่างปลอดภัยเท่าที่เห็นนะคะ ผิวเผินดูปลอดภัย แล้วก็มีรถ ตำรวจ ตั้งขบวนเสด็จให้เลย
เธอจะโดนหนึ่งสองหน้าสอนอไม่ได้นะ
อะไรเขาบอกว่าขบวนเสด็จก็คือแบบไม่มันมันคือคำไง
ประชาชนก็เสด็จได้
เออ เป็นคำไง
เสด็จเป็นภาษาเขมรแปลว่าดำเนิน
เออ เราก็มารอรอรถ รอรถนะคะ รอให้เขาปล่อยรถเรา และทีมงานก็จะได้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยพร้อมใบผ่าน เพราะว่ามันมีเคอร์ฟิว
เพเจอร์
เข้าใจเปล่า
จำเป็นติดลมบนตลอดเลย
พี่มันสามทุ่มแล้วเราควรคุยกันไหมว่าเราจะเอายังไง พี่บอยพี่ปอ มันสามทุ่มแล้วเราควรคุยกันไหมว่าจะยังไงไม่งั้นเขาก็จะจับเราได้
ไม่แต่เรามีเรามี เรามีเหตุที่ต้องมาตรงนี้อะ
ตำรวจมันเหี้ย
ก็จริง อ่ะถ้างั้นก็เปิดไลฟ์ต่อไปนะคะ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าตำรวจนึกคึกอะไรขึ้นมา แล้วมาแบบยัดข้อหาเรา ออกจากบ้านยามวิกาลอะไรอย่างนี้ก็เป็นสักขีพยานให้เราหน่อยนะคะ ว่าเรามาตั้งแต่ก่อนสามทุ่มก่อนเวลาเคอร์ฟิวแล้วเราก็มาตามรถเรา ซึ่งเราก็มีเหตุผลที่จะต้องมา
เขามีแบบพอพอพอพิมพ์จับจับจับได้เขาถ่ายครีมรูปถ่าย
<laughs> แต่ก็ว่าไม่ได้รู้สึกว่า รู้สึกว่าภาษีที่พวกเราจ่ายไปก็รู้สึกแบบ ตื้นตันนะเห็นเขาเอารถ มาต่อกันเจ็ดแปดคันจากรถของเราแค่คันเดียว รถกระบะคันเดียว แต่มีรถคุ้มกันแบบโอ้โหสุดยอด นึกว่าเป็นคนสำคัญเลยทีเดียวขอบคุณค่ะ ใช่ไหมพวกเราอยากกลับบ้านมากทีมงานอยากกลับบ้านปล่อยรถเราเถอะข้าวยังไม่ได้กินเลยเพิ่งออกเพิ่งเสร็จจากงานม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์มาก็ต้องมานี่แล้วอ่ะ ทีมงานน่าสงสาร <laughs> ทีมงานทำงานหนักมากครับวันนี้แต่ก็ รู้สึกดีใจที่ทุกคน มาร่วมงาน แล้วก็
พี่บอยหนูขอชาร์จ power bank
ดีใจที่ทุกคน อ่าได้มีส่วนร่วม กับการไล่เผด็จการวันนี้นะคะ ภารกิจเรา มีต่อ ในวันที่เจ็ดสิงหาคม ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่ยังดูไลฟ์ของพวกเราอยู่ให้อ่ามาร่วมงานกันด้วยนะคะถ้าเกิดว่าสะดวกถ้าไม่สะดวก อ่ากลัว มาตรการโควิดกลัวติดโควิดอะไรอย่างนี้ก็ ไม่ว่าอะไรกันค่ะ เป็นเป็นความสมัครใจของแต่ละท่าน แต่ใครมาได้ก็อยากให้มามาไล่เผด็จการด้วยกัน รถหนูไปไหนแล้ว ขอรถคืนแค่นั้นเอง หลักฐานพวกเราก็มีว่าเราจ่ายแล้วไปเสร็จอะไรก็มี จ่ายค่าปรับแล้วแต่ทำไมยังไม่ปล่อยรถ กลั่นแกล้งประชาชนคืองานของเรา เย่